หนูเอา iPad รูปแม่มาสิลูก
อยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่
iPad แม่ไปไหนครับ อยู่บนโต๊ะนู้นหรือเปล่าลูก สวัสดีค่ะแม่สวัสดีนะคะใครเข้ามานะคะแม่ เมาส์มอยก่อนไปงานนิดนึงนะคะแม่เวลามันเหลืออยู่สักประมาณเป็นชั่วโมงเนาะก็ อยากคุยกับแม่ๆก่อนที่จะไปงานลูกชายนะคะวันนี้ที่สุพรรณบุรีนะจ๊ะ บนโต๊ะไม่มีหรอครับ มีไหมลูก สวัสดีนะคะ
ไปเราจะ
มาแจ้งงานบอกแม่ๆอีกหนึ่งรอบนะคะแม่สำหรับงานวันที่20ไม่ใช่วันที่30และก็วันที่1เนาะ แม่ๆท่านไหน มีเวลาคุยกันนะคะแม่เมาส์มอยกันนิดนึงนะคะแม่ เดี๋ยวเราก็ เดินทางนะคะแม่ ว่าเวลามันเหลืออยู่เนาะยังพอที่จะคุยกับแม่ๆได้ก็เลยอยากจะคุยกับแม่ๆนะคะ29และ30นะเอ้ยไม่ใช่30แล้ววันที่1นะคะแม่ๆท่านไหนจะเติมเต็ม บูมทำไมไอ้ตรงนี้มันไม่ขึ้นว่าแม่ไลฟ์สดอยู่ล่ะครับใน iPad นะลูก ทำยังไงดีฮะ
ไม่รู้
แม่ทำยังไงดีลูก มาบอกแม่หน่อยสินะครับคนเก่ง
มันก็ขึ้นดิของบูมนี่
แล้วของแม่มันไม่ขึ้นนะลูก
มันก็ปัดออกสิ
แม่ก็ปัดแล้ว มีเวลาคุยกันนะคะแม่นะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะแม่ เวลามันยังเหลืออยู่นะคะแม่ก็เลยขอไลฟ์สดคุยกับแม่แม่นิดนึงนะคะงานวันที่ สวัสดีนะคะแม่โอ้บูม วันที่30แล้วก็วันที่1นะคะสำหรับแม่ๆท่านไหนที่จะเติมเต็มนะคะแม่แล้วก็มอบกำลังใจดีๆลูกชายมอบได้เลยนะคะแม่นะมันเหลือเวลาอยู่ไงคะแม่หนูก็เลย ไลฟ์สดคุยกับแม่ๆนิดนึงนะคะแม่ เผื่อแม่ๆท่านไหนจะเติมเต็มส่งต่อพลังรักให้ลูกชายนะคะสัก1 ชั่วโมงนะคะแม่นะ แม่ๆท่านไหนจะมอบกำลังใจดีๆลูกชายนะคะมอบได้เลยนะคะแม่ มันไม่ได้อะลูกชาย เดี๋ยวนะคะแม่เดี๋ยว เลื่อนกลับลงมาก่อน เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้นี้ แม่แคท แม่ลักกี้ว่าอะไรเนาะ แม่ลักกี้ว่าอะไรเนาะเดี๋ยวหนูขอดูไปสวัสดีค่ะแม่ลักกี้แม่กี้ลักกี้มาลัยรวมให้งานวันที่1นะคะแม่ลักกี้ขอบคุณมากนะคะ งานวันที่1 1,000 บาทนะคะมาลัยรวมขอบคุณมากนะคะแม่ ลักกี้นะคะ1,000 บาทขอบคุณมากๆค่ะแม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่แม่ๆมอบให้ลูกชายในวันนี้ด้วยนะคะแม่ วันนี้พอมีเวลานะคะไลน์คุยกับแม่ๆนะคะขอบคุณแม่ลักกี้นะคะมาลัยรวมวันที่1นะคะแม่ 1,000 บาทนะคะขอบคุณมากๆค่ะพอมีเวลาเนาะ เป็นชั่วโมงกว่านะแม่เนาะก็คุยกับแม่ๆวันนี้ขอมาเรียกมาลัยวันที่30กับวันที่1นะคะแม่ แม่ท่านไหนจะมอบกำลังใจดีๆลูกชายมอบได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ผมขอคุยอะไรกับลิซ่าหน่อยได้ไหม
ได้นะไลฟ์ในรถก็ได้นะนั้นเราปิดไลฟ์ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราไปไลฟ์ในรถกันก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเราไลฟ์ในรถมันก็จะเป็นมาลัยของวันนี้ไงเราก็กะว่าจะไลฟ์ของวันที่30แล้วก็วันที่1เนาะเผื่อแม่ๆท่านไหนอาจจะเติมเต็มส่งต่อพลังรักให้ลูกชายส่งสลิปให้ทีหลังนะคะขอตัวทำงานก่อนขอบคุณค่ะแม่ลักกี้ขอบคุณนะคะให้ลูกชายทุกงานเลยนะคะแม่สวัสดีนะคะแม่ปานีแม่ศรีไพรสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีนะคะแม่บุญทรงสวัสดีนะคะ
ผมทนเห็นคุณไม่มีความสุขอีกต่อไปไม่ไหวแล้ว
สำหรับวันที่30กับวันที่1นะคะแม่ๆท่านไหนจะเติมเต็มให้ลูกชายเติมเต็มได้เลยนะคะแม่ โอเคนั้นเดี๋ยว โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปไลฟ์ในรถก็ได้นะจ๋าไลฟ์ในรถก็ได้นะคะแม่แต่มีคนช่วยดูอีกหลายคนอยู่เนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปไลฟ์กันในรถเจอกันในรถนะคะแม่แล้วเราเจอกันบ่าย 4 โมงนะคะเราไลฟ์อีกทีนึงนะคะแม่ ก็
มันก็ไม่มีวัน
เรียกงานวันที่30กับวันที่1นะคะแม่
ผมพยายามแค่ไหน
แม่ท่านไหนจะเติมเต็มส่งต่อพลังรักให้ลูกชายวันที่1แล้วก็วันที่ 1 เมษากับวันที่30 มีนานะคะแม่ท่านไหนจะให้กำลังใจดีๆลูกชายให้ได้เลยนะคะมาลัยจริงมีมาลัยปลอมด้วยเรารัก
ผมเป็นคนทำให้เธอ
อะไรครับแม่มีมาลัยจริงมาลัยปลอมคนนี้คือใครเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ แม่สุวรรณีป้ากบคะมีมาลัยจริงมีมาลัยปลอมด้วยเรารักน้องต้องให้ทำแบบนั้นค่ะเรารักลีโอด้วยใจค่ะ อะไรของแม่สุวรรณีคะใครให้มาลัยปลอมคะคุณแม่สุวรรณี ใครให้มาลัยปลอมเหรอคะคุณแม่แจ้งนิดนึงนะคะ บ้านน้องลีโอมีแต่มาลัยจริงนะคะแม่ไม่เคยมีมาลัยปลอมนะคะ เราไม่มีมาลัยปลอมนะคะคุณแม่ โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะเอาโอเคนะคะแม่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันบนรถดีกว่าเนาะมีคนช่วยดูหลายคนนะคะนั้นนี้ก็มีของแม่ลักกี้คนหนึ่งนะคะแม่เดี๋ยวยังไงป้ากบก็ไปใส่ไว้ก่อนนะคะของวันที่1 1,000 บาทนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าแม่ท่านไหนจะเติมเต็มให้ลูกชายอีกเดี๋ยวเราไปไลฟ์กันตอนบ่าย4 โมงนะคะแม่แล้วเราก็คุยกันนะคะแม่ก็มามอบกำลังใจให้ลูกชาย วันที่30กับวันที่1นะคะแม่นะแล้วเจอกันบนรถนะจ๊ะเวลา บ่าย 4 โมงไปแล้วนะคะแม่บ่าย 4 โมงไปแล้วนะคะโอเคค่ะยังไงวันนี้เข้ามาบอก แม่แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเราค่อยคุยกันนะคะแม่เนาะ ก็ไปไลฟ์กันบนรถนะมีเพื่อนๆช่วยดูกันด้วยนะคะแม่เนาะโอเคนะคะแม่แล้ว ค่อยเข้ามาคุยกันใหม่นะคะขอโทษทีนะคะแม่เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันใหม่อีกทีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันบ่าย 4 โมงนะคะบนรถเนาะเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดคุยกันบนรถนะคะแม่ท่านไหนจะเติมเต็มมอบกำลังใจดีๆลูกชายก็มอบกันบนรถได้เลยนะคะแม่เนาะโอเคนะคะขอโทษทีนะคะแม่เข้ากันมากัน100 คนแล้วเนาะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะคะตอนบ่าย 4 โมงเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะแม่เนาะ บ๊ายบายค่ะแม่ค่ะ
เป็นสูตรใหม่ที่ดีที่สุด2 กระปุกแถม
ขอโทษทีนะคะแม่ เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะตอนบ่าย 4 โมงนะจ๊ะแม่จ๋า